คราวนี้เราไปที่มาดามสุกันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้มาพร้อมกับความน่ารักของหนุ่มอ้วนดำอ้วนดำถึงจะอ้วนดำแต่ก็ยังรักนะคะ หนุ่มแจ็คแฟนฉันนั่นเองค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเขาให้ของขวัญอะไรกับแฟนสาวในวันครบรอบที่ love love กัน
เพิ่งฉลองครบรอบหนึ่งปีกับหวานใจสาวคุณไป แต่หนุ่มเคยอ้วนดำแจ็คแฟนฉัน กลับบอกไม่มีของขวัญแทนใจให้แฟนสาวทั้งนั้น แต่ที่ทำให้นอกจากจะยกใจให้ทั้งดวงละ เจ้าตัวก็ประกาศถอดเขี้ยวเล็บ ไม่ขอนอกลู่นอกทางอีกแล้วจ้า
ก็เลิกเที่ยวแล้วนะครับแต่ก่อนแบบไปเที่ยวนวดเนิร์ดก็ ตอนนี้ก็ไม่แล้วครับใครโทรมาแบบว่าพวกพี่ๆดาราอะไรก็แบบไปไหมไปไหมก็ไม่ไปอะพี่ ไม่ไม่ต้องบอกว่าดาราคนไหนเดี๋ยว เดี๋ยวจะซวยเอาไม่น่าพูดเลยนะ ก็โอเคอย่างคุณบอยนายเอ็นเงี้ยก็ชวนเราไปเที่ยวอาบอบนวดเราก็บอกว่าอ๋อคุณบอยไปเลยครับคุณบอยชอบเที่ยวคุณเล่นพี่บอย
เออ รายนั้นไม่เชื่อหรอกค่ะ ว่าจะชวนไปนวด มาดามว่าชวนไปกินยังน่าเชื่อถือสักกว่า
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณบอยนายเอ็นทราบหรือเปล่าว่าโดนพาดพิงแบบนี้นะคะ ก็ต้องเคลียร์กันเองเดี๋ยวขอไปบอกบอสนิดนึงค่ะ